มาดูจังหวะนี้ฟิลิปลามทุกคนดูถ้าใครไม่มีแบ็คขวา Edged Crossing ดูจังหวะนี้นิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาจี้มาแล้วโอ้โหสไลด์ฟิลิปลามไม่โดนจังหวะนี้เจอ Edged Crossing นิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะต่อมาเบิร์น one two กับโยฮันครับไหลมาจี้ฟิลิปลาม Edged Crossing อีกครั้งหนึ่งนิ่มนิ่ม แล้วมาดูจังหวะนี้พลิกมาปลายแล้วฟิลิปลามจังหวะนี้โล่งๆแล้วทุกคน Edged Crossing ของโค้งนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมารีวิวฟิลิปลามนั่นเองนะทุกคนนะที่มาให้เราเปิดอาทิตย์นี้นะมันเป็นแพ็ควนนะทุกคนนะมันก็เลยเอาพวก epic พวกเดิมมาให้เราเปิดนะทุกคนนะผมก็มีอยู่แล้วนะก็เลยอยากจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะเผื่อใครที่ยังไม่มีแบ็คขวาที่เล่นดีๆแล้วก็เปิดดีๆนะทุกคนผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะว่าควรตามล่าหรือเปล่านะแบ็คขวาคนนี้นะทุกคนก็มาดูวิธีการอัพกันเลยนะผมก็จะอัพประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับฟิลิปลามนะก็จะเป็นหก สี่ แปด สิบสี่ สี่แล้วก็ลงท้ายด้วยหกแบบนี้นะทุกคนไปลดเกมรับลงแล้วก็ไปเพิ่มพวกลาวพาน lofted pass เพิ่มขึ้นนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยส่วนผมใส่ boost ผมก็น่าจะเป็น boost ที่ผม random มานะทุกคนนะก็เป็น Security นะผมก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยก็จะ boost พวก jumping นะพวก balance แล้วก็ and stamina นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยก็มาดูค่าพลังข้างในกันบ้างนะทุกคนนะว่าจะโหดสักแค่ไหนนะก็ตันอยู่ที่ร้อยห้านะทุกคนก็เป็นแบ็กสไตล์บุกอยู่แล้วนะเป็น attacking full back นะก็จะประมาณนี้เลย attack ball control ก็แปดสิบเอ็ดนะ dribbling แปดสิบสามก็มันก็ไม่ใช่ตัวรุกนะทุกคนมันก็เลยประมาณนี้แหละนะแล้วก็เกมรับผมก็จะลดลงนะจะไม่เป็นสีเขียวเข้มแล้วนะก็จะมีเข้มบ้างนะแต่ก็ไม่เยอะนะทุกคนแล้วก็ speed แล้วก็ speed ต้นนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็ balance เก้าสิบสี่ stamina ร้อยสองนะทุกคนวิ่งได้ทั้งเกมนะทุกคนเพราะว่าเราใส่ boost Security ให้เขาเมื่อกี้นะก็เลยติดบวกหนึ่งมาก็เลยเป็นร้อยสองนะทุกคนสำหรับ stamina นะก็ของหน้าก็ใช้เป็น bullet header ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนเอาไว้รอโขกเน้นๆอย่างเดียวเลยนะผมก็จะปั้นให้แบบเปิดมากที่สุดนะทุกคนก็เลยจับมาเล่นปีกขวาปีกต่ำแทนนะทุกคนก็มาดูกันเลยครับว่าถ้าใครไม่มีแบ็คขวาแล้วควรตามล่าหรือเปล่าก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะทุกคนแต่ส่วนผมก็จะเอาไปเล่นเป็นปีกต่ำนะก็จะประมาณนี้เลยจะได้ขึ้นไปเติมเปิดโหดๆนะทุกคนก็มาดูกันเลยแล้วจังหวะนี้โยฮันครับม้วนหนีมาก่อนเราจะเล่นช้าๆนะทุกคนเพื่อให้ฟิลิปลามได้เติมขึ้นไปเปิดด้วยนะ แล้วจังหวะนี้ไหลมาที่ฟิลิปลาม แล้วยังไงเบิร์น one two แล้วจะได้ไหมจังหวะนี้มาที่ฟิลิปลามแล้ว edge crossing มานิ่มนิ่มโอ้โห ยังไม่ถึงห้านาทีเลยทุกคนได้มาแล้วนะดีดีเย่ด็อกบาร์นะชาร์จเข้าไปนะเมื่อกี้นะ โอ้โหเปิดแม่นมากนะทุกคนสำหรับฟิลิปลามล่างนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสุดแน่นอนนะก็ได้มาเล่นเยอะแล้วนะทุกคนนะก็ดูอยู่แล้วว่ามันโหดสักแค่ไหนนะ มาดูจังหวะนี้ยังไงฟิลิปลาม ม้วนมาโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนไปแล้วแบ็คแฮม แบ็คแฮมยังช้าไปนิดนึงก็ไปแล้วโยฮันครับจังหวะนี้ไหลออกมาที่เฮอร์เนสเฮอร์เนสจี้มาแล้วไหลมาที่ด็อกบาไหลออกมาที่ฟิลิปลามหมวนหนีมาแล้ว Edged Crossing มานิ่มนิ่มโอ้โห สองแอสซิสต์แล้วทุกคนโอ้โหเปิดโคตรแม่นนะทุกคนนึกว่าจับวางนะเมื่อกี้นะ โอ้โหสำหรับ Edged Crossing โอ้โหโคตรโหดว่ะทุกคนดูนะว่าจะได้แอสซิสต์ครั้งที่สามหรือจะเป็นแอสซิสต์ แบบแฮตทริกแอสซิสต์หรือเปล่านะทุกคนดูจังหวะนี้หมวนหนีออกมาแล้วฟิลิปลามเบิ้ลเข้ามาถึงไหมโอ้โหยังได้อยู่ออกไหมโอ้โหออกหลังไปโอ้ทุกคนเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะผมจะเปิดทั้งหลอดม่วงแล้วก็หลอดธรรมดานะทุกคนถ้าอยู่ใกล้ประตูผมก็จะกดแบบเปิดธรรมดานะถ้าเราอยู่ไกลประตูเราก็จะเปิดหลอดม่วงเป็นธรรมดานะทุกคนมาดูจังหวะนี้ให้มาที่ฟิลิปลามแล้วเปิดโค้งมานิ่มนิ่มโอ้โห ทุกคนดู โอ้โห Edged Crossing โอ้โหโคตรโหดทุกคนโคตรแม่นด้วยนะประเด็นนะ โอ้โหโคตรโหดจริงๆนะถ้าใครไม่มีผมแนะนำเลยนะให้ตามล่านะทุกคนนะถ้าใครไม่มีจริงๆนะสำหรับคนที่ไม่มีแบ็คขวาจริงๆที่แบบเล่นโหดๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็งบเหลือนะก็สามารถล่าได้เลยนะทุกคนถ้าใครไม่มีนะถ้าใครมีแบ็คขวาที่สามารถพอใช้แล้วก็ไม่ต้องล่าก็ได้นะทุกคนก็มาดูกันต่อเลยแล้วจังหวะนี้โอเว่นช้าไปนิดนึงแล้วโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนแบ็คแฮมยิงเลยโอ้โหชนเสาเกือบไปแล้วทุกคนเราสวนกลับโอ้โหสวนไม่ได้ด้วยว่ะแล้วเฮอร์เนสดักได้ไหลออกมาที่ฟิลิปลามแล้วลองแทงลองดูม้วนมาไหมโอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ก็จะแทงอ้อมนิดนึงนะแต่ว่ามันเบาเกินไปนะ ยังไง โรนัลโดหันหลังแทงมาที่เรโนเมซี่ จังหวะนี้พีกออกมายังติดเฮอร์เนสเฮอร์เนสไหลออกมา แล้วลาฟินยายัดเข้ากลางมาโอ้โหฟิลิปลามมึงเข้ากลางมาทำไมเพื่อนแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ว่ะ ยังไงโอเว่นโอเว่นสาดยาวๆออกมาก็ยังติด แล้วจังหวะนี้วิลาไหลออกมาที่โยนครับเบิ้ลเข้ากลางมาจังหวะนี้ฟิลิปลามม้วนหนีออกมาแล้วคืนมาเบิ้ลออกมาจังหวะนี้รอรอฟิลิปลามเข้าประจำตำแหน่งก่อนอื้อหือไม่ได้ว่ะทุกคนเดี๋ยวจะโดนสวนกลับยังดักได้อยู่นะ แล้วยังไงโอ้โหช้าไปนิดนึงแล้วเราจะโดนสวนแล้วยังติด คืนมาที่ราฟินยาไหลเข้ากลางมาที่เฮอร์เนสแทงออกมาโยฮันครับเบิ้ลหนึ่งทีไหลออกมาที่ด็อกว่าไหลมาที่ฟิลิปลามแล้วจะม้วนก็โดนฉกไปแล้วทุกคนดูจังหวะนี้โรนัลโดแทงมาแรงๆเลยทุกคนก็ดึงผู้รักษาประตูมาเซฟไว้ก่อน แล้วเราเปิดพุ่งๆมา จังหวะนี้ยังได้ไหม ได้อยู่แล้วไหลขึ้นมาดร็อกบาให้มาที่โรนัลโดเบิร์นออกมาแล้วจังหวะนี้แทงมาที่ฟิลิปลามไม่ถึงทุกคนก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะก็ได้มาแค่สามประตูเองนะทุกคนก็สามประตูต่อศูนย์นะเขาก็มีโอกาสยิงเราครั้งหนึ่งนะแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบทุกคน ผมก็จะเปลี่ยน เอ็ม เอฟ เข้ามาตัวหนึ่งนะสองตัวตัวหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนเอาลุดกุลิตลงมาชนนิดนึงนะแล้วก็ไปแทงให้ฟิลิปลามวิ่งเปิดนะทุกคนก็มาดูกันเลยว่าจะมีแอสซิสต์เกิดขึ้นหรือเปล่านะทุกคนนะสำหรับฟิลิปลามนะก็มาดูกันเลยทุกคน เบิร์นออกมาแล้วไหลออกมาที่ตุลามแล้วคืนมาที่ฟิลิปลามจังหวะนี้พาม้วนม้วนหนีแล้วจี้เลยครับจังหวะนี้โอ้โหเยอะเกิน ว่าจะม้วนคืนนะทุกคนเมื่อกี้นะ โอ้โหแต่ออกข้างไปเฉยเลยว่ะ มาทุกคนเขาอาจจะเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนดูจังหวะนี้ไหลมาแล้วโดนฉกไปที่โรดี้ไหลมาอีกครั้งหนึ่งเบิ้ล one two โอ้โหว่าจะ one two ให้คืนแต่มันไม่มีมุมว่ะทุกคนแล้วก็จังหวะนี้ไม่ได้ว่ะ แล้วยังไงโรดี้โขกออกมารุดกุลิตเก็บได้แล้วจังหวะนี้เบิ้ล one two กับรุดกุลิตไหลออกมาเราไม่ยิงเราจะ Edged Crossing แล้วโขก โอ้โหโขกไม่ดีเองทุกคนลูกนี้นะอุตส่าห์ไม่เอารุดกุลิตเลี้ยงเข้าไปยิงแล้วนะทุกคนนะยังไหลมาให้ฟิลิปลามได้เปิด Edged Crossing ลองดูนะว่ามันจะดีหรือเปล่านะทุกคนก็มา ลุยกันต่อนะสำหรับครึ่งเวลาหลังจังหวะนี้เฮอร์เนสลองยกมาที่ลาฟินยาเปิดทันไหมทุกคนเปิดทันด้วยว่ะอืมโอลิเวอร์คานก็บอกสบายๆนะลูกนี้แล้วเปิดยาวออกมา โขกได้ไหมได้อยู่ แล้วคืนมาที่ ยังไงฟิลิปลามพาหมวนหนีมาเอาไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับไม่ทันแน่นอนแล้ว Edged Crossing มาโรนัลโดนิ่มนิ่มโอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคนสี่แอสซิสต์แล้วนะเกมนี้นะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นทุกคนโอ้โหเปิดเป็นหายวะทุกคนขอแค่เรามีกองหน้าที่มันมี bullet header หรือว่าแบบตัวที่มันโขกดีๆอ่ะทุกคนโอ้โหผมแนะนำเลยนะโคตรโหดตัวนี้นะถ้าได้เปิดนี่โอ้โหโหดจริงทุกคนดูเกมรับก็ใช้ได้นะทุกคนนะแล้วก็เกมรุกก็ดีอีกนะดูจังหวะนี้แล้วยังไงไหลออกมาที่เฮอร์เนสเฮอร์เนสม้วนหนีมาแล้วไหลออกมาที่โรนัลโดแทงออกมาที่รุดกุลิตจี้มาแล้วใส่สายนิ่มนิ่มโอ้โหจิ้มเข้าไปนะเมื่อกี้นะ โอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน มาแล้วนะลูกที่ห้านะแต่ว่าฟิลิปลามยังไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะทุกคนเมื่อกี้นะก็มาดูกันต่อว่าจะมี แอสซิสต์ที่ห้าตามมาหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ว่ะทุก
Es difícil analizar el juego cuando el partido ya está desnaturalizado.
คน ว่าจะมุดไปนะเมื่อกี้นะเยอะ
Demasiado abultada la diferencia.
ไปหน่อยนะ แล้วยังไงช้าช้าแล้วจะ
Perder así es durísimo, es un resultado que puede calar hondo en todo el equipo.
โดนดักเอานะเพื่อน แล้วจังหวะนี้เวียร่าแทงออกมาโอ้โห หันหลังแทงด้วยว่ะทุกคน
Ya se puede decir, creo que el partido está recontra liquidado.
แล้วลองแทงมาที่รุดกุลิต
Son muy superiores en este tramo del partido.
รุดกุลิตรอ รอนิดนึงแล้ว
Si aprovechan este momento,
ไหลออกมาจังหวะนี้แตะหลบ หนึ่งทีสองทีแล้วไปแล้วจังหวะนี้
pueden seguir lastimando al rival.
Edged Crossing มาโรนัลโดโอ้โห เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหแอสซิสต์ที่ห้าแล้วนะ โอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะทุกคนถ้ามีโรนัลโด X แบบ X ฟิลิปลามแบบนี้โอ้โหโขกได้ทั้งเกมนะผม ว่านะ
Bueno, esto ya es humillante, ¿eh?
โอ้โหตอนนี้ก็หกประตู
Y por cómo están jugando me parece que van para más.
แล้วนะ น่าจะ โขกไปห้าลูกแล้วนะทุกคน
Una actuación extraordinaria.
อีกลูกหนึ่งเป็นรุดกุลิตนะเลี้ยงเข้าไปยิงนะโอ้โหอะไรมันจะโหดขนาด นั้นวะทุกคน
Volvió loca la defensa durante todo el partido.
แล้วจังหวะนี้แทงมาโอ้โหแทงไม่ดีเลย
Qué gran rendimiento.
แล้วยังไงลาฟินยาไหลต่อมาที่
Estos últimos minutos han sido arrolladores
โรนัลโดหลอกไปโอ้โหดู
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
ชนเราเลยว่ะทุกคน ยังไงขออีกลูกหนึ่งทุกคนขอเป็นเจ็ดลูกนะ มาขอเป็นแฮตทริก สองแฮตทริกนะเป็นแฮตทริกแอสซิสต์นะทุกคนก็จะดีมากๆเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วนะทุกคน
Más allá de la excelente salvada, es preocupante la debilidad defensiva.
ดูจังหวะนี้เบิ้ลมาแล้ว one two แล้วไหลออกมาแล้วจังหวะนี้ไปแล้วทุกคน Edged Crossing มาแล้ว โขกโอ้โห
Buena maniobra de ataque,
ไม่โดนทุกคน
metiendo mucha gente en el área.
โอ้โหเน่งๆเลยนะเมื่อกี้นะโรนัลโดนะหรือว่าเราเปิดแรงไปนิดนึงวะทุกคน
Lástima el centro.
โอ้โหโขกไม่โดนเฉยเลยอุตส่าห์ผู้รักษาประตูเขาวิ่งออกมาแล้วนะเมื่อกี้ แล้วยังไงโขกมาเขาน่าจะปล่อยจอยแล้วนะทุกคนแล้วยังได้อยู่คืนมาแล้วไหลต่อออกมาอยู่ไหนฟิลิปลามฟิลิปลามไหลมาแล้วจังหวะนี้ฟิลิปลามยกมาแล้วขออีกหนึ่งทีโอ้โห
Fue excelente,
ไม่ได้วะทุกคน
el lanzador debería tener recursos para buscar otros caminos.
โอ้โห เกือบไปแล้ว นะเมื่อกี้นะโอ้โหเกือบได้แอสซิสต์เพิ่มแล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ว่ะขอแค่อีกแอสซิสต์เดียวก็ไม่ได้นะทุกคนก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะเปิดมาอืมก็หมดเวลาจริงด้วยว่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับแบ็คขวาของเรานะก็ถือว่าโหดสุดๆเลยแหละทุกคนร่างนี้นะก็มันเป็นร่างที่โหดที่สุดแล้วนะก็ลองเอาไปตามล่ากันดูได้นะทุกคนผมรับกันว่าโหดแน่นอนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ